ปวดฟันอ่ะ
นี่พอกินเสร็จก็เข้าไปฟันโยกเลย เดี๋ยววันเสาร์นี้ก็ถอนแล้ว
อู้ หัวหน้ามอง
เสาร์อาทิตย์
ได้หยังเขาเว้ย
ผัดหนู
<laughs> อู้ นี่บ่หนูที่ว่าถมไว้นี่บ่
ถมไว้ ผัวเขาแย่ง
โอ้ ได้ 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 เลิกทุ่มบ่นี่
5 ทุ่มเข้ากะบ่าย
เข้าบ่าย เลิก 5 ทุ่ม พักกินข้าว โอ้ น่าเกลียด ได้หยังก็น่าเกลียด ปวดแข้วว่ะเจ้า นี่ครับ กินข้าวครับ เวลาพัก นี่หัวหน้ามอง เราไปโคราชกลับมานี่ 10 มื้อยังบ่ได้ลงคลิปอยู่มื้อ มื้อนี้ได้เบิ่งเราเบิ่งอีหล่าบ่สนามแตก โอ้ย นี่บ่ นี่ครับ
เอฟซีนะ
โอ้ นี่บ่ที่ว่าขนลุกขนลุกสนามแตก นี่ครับ เห็นเขา เห็นไอ้คอมเมนต์หนึ่งไปบอกว่า จำคำอาจารย์สลาได้บ่ สลา คุณวุฒินะ ว่าคนดังบ่ดังให้เบิ่ง ให้เบิ่งบ้านเจ้าของว่าซั่น นี่ขนาดบ้านเจ้าของคนก็ยัง เอฟซียังหลายปานนี้เนาะ
ไม่ มันรู้จักทำบุญ
บ่
เนาะ คนเด็กมันทำบุญได้เงินมาก็
นี่ครับ มื้อนี้อีหล่าไปงานกีฬาสีแม่นบ่
ปู่เสือก็แนะนำอยู่
งานกีฬาสีบ้านหนองคู นี่ครับ เอฟซีสนามแตกเลยครับ คลิปของพ่อเอกครับ นี่ครับ หัวหน้ามองเราเบิ่ง เอากำลังมื้อนี้ เราเข้ากะบ่ายมื้อนี้ หัวหน้ามอง นี่ดู เราได้ขั่วหนู แม่นบ่พี่ ขั่วหนู ขั่วหนูมาแต่โคราช เนี่ยมาถามข่าวข่าวเรา โอ้ นี่ครับ แต่สะออนครับ นี่ครับ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปนี้เนาะ บ่ธรรมดาครับเนี่ย เห็นแล้วมีแต่คนว่า โอ้ สุดยอด สุดยอดเนาะ ดังบ่ดังให้เบิ่งว่าซั่น นี่ขนาดบ้านเจ้าของนี่นี่ เป็นจั่งใดมื้อนี้ ลงเบิ่งจักคลิปแล้วมื้อนี้เจ้า
ดูแต่พ่อกรรชัยกลับบ้าน
พ่อใหญ่กรรชัยอะ กลับไส
กลับบ้านแกนะ
กลับอุบลน่ะ แล้วคนอุบลบ่
จากอุบลเนี่ย
เห็นว่ามื้อนี้ นั่นแหละ อุ๋งอิ๋งนี่ก็มอบทุนพร้อมได้มื้อนี้
ทุน
โอ้ยครับ
แล้วก็เป็นสปอนเซอร์
เป็นสปอนเซอร์พร้อม
สปอนเซอร์นักฟุตบอลนะ
อ๋อ ให้หมู่นั่นบ่ หมู่สมัยเรียนนั่นบ่
โอ้ หมู่ขอ
เขายังว่าไอ้หยังหมู่ยังเรียนนำกันอยู่ ไอ้ยังเรียนอยู่เลย แต่ว่าอุ๋งอิ๋งนี่ ดังแล้ว เฮ็ดงานอยู่ซุมื้อว่า เออ แต่หมู่ยังเรียนอยู่ ม.6 แม่นบ่ หมู่นี่สี่ห้าคนน่ะ
ม.6 ปริญญาอะไรนะมั้ง
บ่
18 19 นี่เหรอ
18 ปี แม่นบ่ นี่ครับ มาถามข่าวข่าวอาจารย์มองนี่ เราเอฟซีตัวยง ชาร์จแบตไปนำ เบิ่งไปนำได้แล้ว กินข้าวไปนำ เบิ่งอีหล่าไปนำครับ นี่ครับ กำลังใจเราฮะ เราเบิ่ง นี่ครับ บ่ได้มาพ้อเอฟซีเกือบ 10 มื้อแล้วผม เราเมือบ้านโคราชอาทิตย์หนึ่งครับ ก็เลยบ่มีหมู่เว้า อยู่ในตึกนี่มีสองคนนี่ครับ บ้ากันอยู่สองคนนี่แหละ <laughs> ไปถ่ายผู้อื่นเดี๋ยวเขาด่า <laughs> เนี่ยเลยมาถามอาจารย์มอง อาจารย์มองแล้วว่า โอ้ย สนามแตกว่าซั่น เป็นจั่งใด ดังบ่ดังอ่ะ ให้เห็นฮู้ไป ไปกับพ่อใหญ่เอก แม่ใหญ่หน่อยบ่ได้ไปแม่นบ่ ผู้ใดถ่าย พ่ออาชิตะ นี่ครับ
การ์ด การ์ด
<coughs> บอดี้การ์ด
บอดี้การ์ด บอดี้การ์ด
กินแต่เนื้อก็ <laughs> ขี้ตือจ้อแล้ว
เงินเดือนแกไม่ใช่น้อยๆ นะ
แม่นบ่
เนาะ
ธรรมดาแล้วเนาะ แต่เราอยู่ได้บ่เนาะ เราอยู่มาหลายปีเนาะ 2 ปีกว่าเนาะ
อยู่กับพี่ 2 ปี
นี่ครับ อีหล่าขึ้นคอนเสิร์ตครับ โรงเรียนบ้านของกีฬาสีครับ นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ บ่ธรรมดาเลยครับ นี่ครับ เบิ่งไปขนคิงลุกไปเขาว่าเนาะ เพราะว่าบ่คิดว่าเด็กน้อยสิคลั่งปานนี้เนาะ ขนาดบ้านเจ้าของเลยครับ บ่ได้ไปเขตอื่นนี่ครับ คันเขตอื่นนี่ก็ยัง มันเป็นปกติแม่นบ่ นี่ แต่ว่านี่มันอยู่บ้านเจ้าของนี่แม่นบ่ นี่ครับ ดู
วนเวียน วนเวียน ขนาดเลขมันยังถูก
โอ้
รถ
เลขก็หมุนเวียนอยู่นี่ แต่ว่าล่าสุดเขาว่าน้ำหนักแม่นบ่ ไอ้ที่มันชั่งมื้อนั้นไหม อุ๋งอิ๋งชั่งมื้อนั้นไหม 47 ขึ้นแต่ชั่ง 47 มื้อ นี่ครับ มาจอบหัวหน้ามองแล้วกินข้าว เรากินแล้วเราก็เบิ่งไปนำแล้ว
เลขรถของแก ลกเล็บไง 63 63
กิน
14
เนี่ยครับ กินข้าวในดอกพร้อมเลยครับ แต่ว่ากับแกล้มเราอยู่พุ้นเนี่ย กับแกล้มเราอยู่อุ๋งอิ๋ง <laughs> บ่ใช่นี่ เราบ้าเด้ครับ บ่ได้บ่ธรรมดาเด้ เราเป็นแฮงเด้ ว่าแล้ว กินข้าวในดอก เบิ่งอุ๋งอิ๋งก็กินข้าวแซ่บว่าซั่นแล้ววะ <laughs> อาจารย์มอง บ่มีคลิปลงให้ 10 มื้อเนาะ เราบ่มาเที่ยวเว้ย ไปโคราช ไปล่าดูบาดเท่านั้น
บ้า
โอ้ เพิ่มล่า แต่ว่าล่ายาวเลย
ลายละลา
เออ คลิป ปีใหม่ ปีใหม่ก็บ่ได้เมือ
ยูโอเนาะ
อ๋อ ลงชื่อไปแล้ว
ยัง มันหนาเขายังไม่อนุมัติ
บ่
เขาเองลงแล้วเหรอ
เอ้า เขาให้ลงชื่อให้คุณแม็กเน่เซ็นพุ้นเด้ เออ หมู่เจ้าเขาบ่ได้ลงบ่
เขาไม่ให้มา
<coughs> บ่
มันหนาเขาไม่อนุมัติขึ้นมาได้ไง
เขายังบ่อนุมัติบ่
เขาบอกยังไม่รู้เรื่องเลย
บ่ฮู้จะได้ พ่อใหญ่ออดลงในกลุ่มเนาะ แม่นบ่ นี่ครับ หัวหน้ามอง เออ เอฟซีครับ เป็นแต่สะออนนะครับ นี่ครับ ผู้ใดไปเบิ่งคลิปแหน่เด้อครับ ที่พ่อเอกเราถ่ายครับ สะออนครับเนาะ
เขามากี่ทุ่ม เลิกกี่ทุ่ม
ผมยังบ่ฮู้เลย แต่ว่าเขาให้มา 5 ทุ่มมั้ง
เลิก 5 ทุ่ม เช้า
8 โมง 8 โมงครึ่งฮอด 5 ทุ่ม
ทุกวัน
สองมื้อ นี่มื้อหยุดแค่สองมื้อไหม
วันไหน
31 กับวันที่ 1
อ๋อ
นี่ครับ ไปเป็นกำลังใจให้อีหล่านะครับ ถามข่าวคราวหัวหน้ามอง ลาวมาแต่โคราช ลาวกลับบ้านไป ลาวกินข้าวพักกะครับ เลิก 5 ทุ่มมื้อนี้ เบิ่งกำลังใจครับ เบิ่งไปหายเมื่อย ผมก็มาจอบถามข่าวคราวลาว จะได้บัตร เรื่องบัตรขายเบิดแล้วบ่
ยัง
ไปเรื่อยๆ แต่ว่ามื้อนี้มื้อสุดท้ายเด้ แม่นบ่ แต่ว่าโอ้ ได้ยอดแล้วเนาะ แป๊บเดียวเนาะ บัตรแข็งไหม
มันได้ลุ้นแล้วเนาะ
แม่นบ่ ได้ลุ้นรางวัลพร้อมเด้
โทรทัศน์ โทรทัศน์อะไร
แม่นบ่ โทรทัศน์ ทีวี ตู้เย็นเนาะ ทำบุญได้ทำบุญพร้อม
ซื้อบัตรฟรี
ผู้ใดไปวันที่ 1 นี่เนาะครับ ไปเล่นบ้านผมได้เด้อ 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 อยู่บึงบูร อยู่บึงบูรครับ ห่างจากบ้านอีหล่า 40 โล <laughs> อยู่ศรีสะเกษคือกัน แต่ว่าห่างกันนิดนึง อยู่บึงบูร อยู่บึงบูร นี่ครับ ความสุขของคนทำงานครับ บ่มีหยังครับ กินข้าวก็เบิ่งไปนำ ผ่อนคลาย ตามสไตล์ FC ตัวยงเพิ่น ผู้หนึ่งเราก็เบิ่งคือกัน <laughs> เออ ได้หัวเนาะ โอ้ย นี่ครับ สะออนครับ
รุ่น ตั้งแต่รุ่นดูดน้ำนมจน
โอ้ยเนาะ ตั้งแต่รุ่นดูดน้ำนมจนรุ่นใหญ่ไหม จนรุ่นแบบบ่มีแข้วไหม มันเป็นอีหลีแน่เนาะ อ้าว นี่ครับ เดี๋ยวผมว่าโพดเนี่ยครับ บ่ธรรมดานะครับนี่ ตั้งแต่ไอ้ฟันน้ำนมเนาะเพิ่น จนบ่มีแข้ว <laughs> ยำหมากจั่วๆ หมดเนาะ
กำลังหัดเดินก็ยัง
เออ นี่ครับ บ่ธรรมดาครับ ตั้งแต่ฟันน้ำนมจนแบบ
บ่เหลือฟัน
จนบ่เหลือฟันเนี่ยเบิ่ง นี่หัวหน้ามองนี่ก็ผมบ่เหลือแล้วนี่ <laughs> เราก็เบิ่งคือกันเนี่ยครับ เออ เดี๋ยวได้ก็ไปเป็นกำลังใจให้หลานนะครับ นี่ครับ สนามแตกครับ สนามบอลแตก บ่ธรรมดาครับ โอ้ สุดยอดดีๆ ครับ FC นี่ครับ เป็นยังไงไปให้กำลังใจนะครับ นี่ครับ หัวหน้ามอง มื้อนี้คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วนะครับ
ชั้นไหน
อย่าลืมไปทำบุญกับน้องนะครับ บุญขึ้นบ้านใหม่ครับ วันที่ 1 ครับ 31 เบิ่งหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้แล้วกัน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ เป็นกำลังใจให้อีหล่าต่อไปครับ จาก FC ตัวยงครับ
เอย่า
<laughs>